โพสต์ออนไลน์ สี่ แบบนี้เงินเข้ารัวๆ หนึ่ง ชื่อเพจชื่อช่องของคุณมันต้องบอกคุณค่าสำหรับคนที่เขาจะเข้ามาดูคุณว่าถ้าเขาดูคุณเขาดูคลิปคุณแล้วเขาจะได้อะไร ดังนั้นคุณต้องให้ความสำคัญกับชื่อเพจชื่อช่องของคุณก่อนที่คุณจะโพสต์คลิป ถ้าวันนี้เขาเห็นชื่อเพจชื่อช่องของคุณแล้ว เขาไม่รู้ว่าเขาจะได้คุณค่าอะไรจากการที่มาดูคลิปของคุณ เขาจะไม่หยุดดูคลิปของคุณเลื่อนผ่านคลิปของคุณทำให้คุณขายไม่ได้ สอง คุณต้องโพสต์คลิปตอนที่คุณอารมณ์ดี เมื่อคุณอารมณ์ดีแล้วคุณโพสต์คลิปไปมันจะมีพลังงานดีๆอยู่ในนั้นทำให้คนเห็นแล้วอยากดูคลิปของคุณ ดังนั้นให้คุณโพสต์คลิปตอนที่คุณอารมณ์ดี รู้สึกดี อย่าโพสต์คลิปตอนที่คุณรู้สึกไม่ดี เพราะพลังงานคือพลังเงิน เมื่อคุณโพสต์ตอนที่คุณอารมณ์ดีๆ ไวเบชั่นดีๆ มันจะส่งพลังงานดีๆออกไปทำให้คลิปของคุณมีโอกาสที่จะปังและสร้างเงินได้ สาม โพสต์แบบปล่อยวาง วันนี้เมื่อคุณโพสต์คลิปออกไปแล้ว คุณไม่ต้องไปคาดหวังผลลัพธ์ เพราะคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว แต่หลายคนพอโพสต์คลิปออกไปก็คาดหวังว่าจะมีคนดูไหม จะไวรัลไหม จะขายได้ไหม เมื่อคุณโพสต์แล้วคุณเฝ้ารอผลลัพธ์ คาดหวังผลลัพธ์ คุณจะรอดูว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูขายได้หรือขายไม่ได้ เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการ มันจะทำให้คุณเฟล ทำให้คุณไม่อยากทำต่อ ดังนั้นเมื่อคุณโพสต์คลิปไปแล้ว คุณไม่ต้องไปสนใจว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เพราะคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว แล้วให้เอาเวลาที่เหลือไปคิดคอนเทนต์ ไปทำคลิปใหม่ให้มันดีกว่าเดิม เมื่อคุณทำแบบนี้เป็นประจำเป็นประจำ คุณจะเก่งขึ้นเก่งขึ้น เมื่อคุณเก่งขึ้นคลิปคุณจะปังและสร้างเงินได้ สี่ โพสต์สิ่งที่มีคุณค่า โพสต์คลิปที่ให้ความรู้อะไรบางอย่างกับคนที่มาดูคุณ เมื่อคุณโพสต์คลิปที่มีคุณค่า มันจะดึงดูดคนที่ต้องการสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณ และทำให้คุณสร้างเงินได้ วันนี้คุณอย่าไปโพสต์อะไรมั่วๆ เพื่อต้องการลูกกระตา เพื่อต้องการยอดวิว เพราะถ้าคุณต้องการลูกกระตายอดวิว โอกาสที่คลิปคุณจะไวรัลและสร้างเงินได้มันยากมาก แต่ถ้าวันนี้คุณโพสต์คลิปที่ให้คุณค่าให้ความรู้อะไรบางอย่างกับคนที่ต้องการสิ่งนั้น คนที่ต้องการสิ่งนั้นเขาจะติดตามคุณเป็นฐานแฟนของคุณ และเปลี่ยนเป็นลูกค้าของคุณในอนาคตทำให้คุณสร้างเงินได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามเยอะๆ แต่คุณมีฐานแฟนที่ใช่ ฐานแฟนที่ยอมจ่ายเงินให้กับสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาชอบ มันจึงทำให้คุณโพสต์คลิปแล้วเงินเข้ารัวๆ ห้า คุณต้องวางตำแหน่งตัวเองให้ถูก คุณต้องวางตำแหน่งตัวเองเป็นครูบนออนไลน์ แล้วสอนอะไรบางอย่างที่คนต้องการ คุณจะได้รับการยกย่องยอมรับและทำให้คุณสร้างเงินได้ คุณจึงต้องมีสโลแกนปิดท้ายคลิปของคุณทุกครั้ง เพื่อให้คนรู้ว่ามาดูคุณแล้วจะได้อะไรว่าคุณเป็นใครบนออนไลน์ มันเป็นการวางตำแหน่งของแบรนด์ของคุณของตัวตนของคุณ ที่จะทำให้คุณปังและดังสร้างเงินได้ ถ้าวันนี้คุณต้องการโพสต์คลิปแล้วเงินเข้ารัวๆให้เอาสิ่งที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ไปลงมือทำ ใครอยากเรียนรู้วิธีการสร้างตัวตน สร้าง personal brand จริงๆ ไม่อยากลองผิดลองถูก และต้องการให้ครูไก่โต้งเป็นที่ปรึกษาทักมาที่ ไลน์ แอดของครูไก่โต้งได้นะครับ